สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้อยู่ที่หน้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะฮะ เป็นช่วงเช้าๆ6 โมงเช้าครับ6:47 นาที รถที่เข้ามานั้นเป็น QSY หัวรถจักรเปล่า วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ 13 ตุลาคม 2566 พ่วงกันมา2หัวครับสำหรับรถจาก QSY 5225 5235แหม ลงท้ายด้วย5กันหมดเลยครับ โอ้โหดูที่ตัวรถมีแสงสะท้อนจากรถบำรุงทาง ทำไมข้างรถนั้นมีแสง ขณะนี้มี รถนำเที่ยวนะครับ ไปสวนสนประดิพัทธ์แล้วก็ไปเที่ยวน้ำตก จอดอยู่ที่ชานชาลา2บางซื่อ5225นี่เลขสวยนะฮะ งวดนี้แน่นอน ขบวนแรกของคลิปนี้ครับ5225กับ5235เดินรถกลับเข้าสู่โรงรถจักรดีเซลบางซื่ออากาศนั้นครึ้มดี ท้องฟ้าโปร่ง ไม่มีเมฆฝน กลางวันนี้น่าจะร้อนนะแต่เช้าๆตอนนี้อากาศดีมากๆมีหมอกควันจางๆนะไม่ใช่ฝุ่น PM นะฮะ เจ้าถิ่นริมรางนะครับอยู่ที่ด้านหน้าของโรงรถจักรดีเซลบางซื่อ แทะกระดูกอยู่ เมื่อกี้มาเห่ารถ ดีเซลรางนะครับรถท่องเที่ยว แต่ว่าวิ่งไม่ถึงตัว รถนะฮะ เห่าอยู่แค่ ด้านหน้า อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเพราะว่าออกมาตัวเดียว